ต่อไปนางสาวสกุณาสาระนันท์
ท่านประธานที่เคารพดิฉันสกุณาสาระนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะเรื่องที่ดิฉันจะนำหารือต่อท่านประธานในวันนี้คือเป็นเรื่องของความกังวลใจของประชาชนในการจัดการการรับโควิดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะท่านประธานคะแม้ว่าจังหวัดสกลนครจะไม่ได้อยู่ในบัญชีพื้นที่ควบคุมแต่ประชาชนยังต้องการพึ่งพารายได้จากการทำงานของลูกหลานในเมืองใหญ่ค่ะดังนั้นผลกระทบจึงไม่น้อยไปกว่าพื้นที่อื่นค่ะความกังวลของประชาชนได้สะท้อนผ่านคำถามต่างๆนานานะคะที่ดิฉันรับฟังมาจากการลงพื้นที่ซึ่งแบ่งประเด็นเป็นสองเรื่องคือหนึ่งก็คือเรื่องของความรวดเร็วค่ะชาวบ้านเข้าใจค่ะท่านประธานว่าการอนุมัติวัคซีนเพื่อใช้เนี่ยต้องรอการรับรองจากองค์การบริหารองค์การอาหารและยาหรืออย.นะคะชาวบ้านก็ยังเข้าใจว่าการรับรองอย.นั้นต้องใช้เวลานานมากค่ะด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงอยากจะร้องเรียนผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีให้กำกับกระทรวงสาธารณสุขให้เร่งนะคะให้หน่วยงานอย.ได้ทำงานเชิงรุกค่ะ เรื่องที่สองนะคะเรื่องความทั่วถึงและความเป็นธรรมเพราะที่ผ่านมาการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ไม่ทั่วถึงค่ะวันนี้ชาวบ้านก็ตั้งคำถามว่าวัคซีนจะเพียงพอหรือเปล่าและเขาจะมีสิทธิ์ได้รับหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญที่รัฐจะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำค่ะท่านประธานคะความเหลื่อมล้ำในประเทศของเรานี่มีมากเกินพอและดิฉันหวังว่าจะไม่มีความเหลื่อมล้ำในการรับวัคซีนนี้ค่ะเพราะหากมีการเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมันจะเป็นความเหลื่อมล้ำชนิดที่ต้องแลกด้วยชีวิตของประชาชนค่ะดังนั้นดิฉันจึงขอเรียกร้องผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงสาธารณสุข ว่าให้ออกมายืนยันว่าระบบเส้นสายในการรับวัคซีนนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไปคุณ